สวัสดีค่ะ ฝึกปลูกหัดทำไปกับ Nan's Diary ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแนนจะมาทำปุ๋ยหมักในแปลงผักค่ะ ตอนนี้นี่คือเป็นช่วงหน้าฝนเนาะ เวลาปลูกผักเนี่ย เอ่อ มันก็จะเกิดปัญหาของพวกเชื้อราเยอะ แล้วเป็นช่วงที่ผักไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็แปลงนี้ก็เป็นแปลงผักเก่านะคะ ที่พงถอนผักทานไปแล้วก็โละแปลงไปนะคะ แปลงนี้เดี๋ยวแนนจะนำเอ่อมูลวัว มูลม้า มูลสัตว์ต่างๆเนี่ยมาใส่ไว้เป็น เอ่อการหมักปุ๋ยไว้ในตัว เป็น เป็นการหมักปุ๋ยไปในตัวนะคะ แล้วก็รอเวลาที่เขาจะเอ่อเปื่อยยุ่ยย่อยสลายไปนะคะ สักเวลาประมาณสักหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งก็สามารถปลูกผักได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะอ้อก่อนเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ไว้ให้แนนด้วยนะคะ
แปลงผักที่แนนทำไว้ข้างบ้านก็เป็นอิฐผสานนะคะ เป็นบล็อกผสานสองก้อนสองชั้นประมาณนี้ ก่อนอื่นเลยเนี่ยแนนก็ถอนหญ้ารอบๆบริเวณแปลงผักหรือว่าในแปลงผักนะคะ ก็เป็นค้างถั่วเก่าเนาะ เป็นเถาเถาถั่วเก่าแนนก็นำมาทำปุ๋ยได้นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ดินหรือมูลวัวเข้าไปเนี่ยแนนก็ลดราดด้วยน้ำหมักเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำหมักเนี่ยจะช่วยทำให้ เอ่อ ผักของเราหรือว่าหญ้าของเราเนี่ยย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้นะคะ ระหว่างนี้ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ใส่มูลวัวไปแล้วก็ลดน้ำไปเรื่อยๆนะคะ เป็นชั้นๆลดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอใส่มูลวัวเสร็จแล้วแนนก็จะใส่แกบทับลงไปอีกทีนึงค่ะ แกบเนี่ยเป็นแกบใหม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนน เอ่อ จะหมักเอาไว้เพื่อที่จะให้เป็นแกบเก่า แล้วก็ให้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยในอนาคตค่ะ ทุกชั้นที่ทำก็จะลดน้ำแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักนะคะ แล้วก็ลดน้ำอีกทีหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ ทำแบบนี้ทุกชั้นค่ะ เนื่องจากแนนมีเวลาอันน้อยนิดมากในการทำสวน ซึ่งไม่สามารถทำแปลงผักนี้ได้ให้เสร็จภายในวันเดียวนะคะ แนนก็เลยมาทำต่ออีกวันหนึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าหากเพื่อนๆพอมีเวลานะคะ ก็สามารถทำม้วนเดียวจบเลยก็ได้ค่ะ ก่อนหน้านี้แนนก็นำใบไม้มาท็อปด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็ที่กำลังเทอยู่นี้ก็จะเป็นมูลวัวนะคะ หรือว่ามูลสัตว์ต่างๆที่เพื่อนๆหาซื้อได้ค่ะ ในกระถางดำที่หิ้วหนักอึ้งมานี้ก็คือหน้าดินค่ะ แนนก็นำหน้าดินมาท็อปด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็เกลี่ยให้ทั่ว แล้วหลังจากนั้นแนนก็นำน้ำเปล่าแล้วก็น้ำหมักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักจาวปวก หรือน้ำหมักปลาอะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆมีน้ำหมักอะไรก็สามารถลดราดเข้าไปได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าหากว่าเพื่อนๆมีพอดอสามารถนำมาลดราดกองปุ๋ยเพื่อให้ย่อยสลายได้เร็วขึ้น ก็ยิ่งยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญสิ่งอื่นใดอ่ะอย่าลืมน้ำหมักนะคะ แล้วก็แนนก็ นำฟางค่ะ อันนี้เป็นฟางเก่าแล้วเนาะ เอามา ท็อปด้านบนอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้แสงแดดส่องลงไปด้านล่างได้โดยตรงนะคะ เพื่อที่จะให้จุลินทรีย์เนี่ยเขาได้ทำงานได้เต็มที่ค่ะ
ตอนนี้แนนก็นำฟางนะคะ มาคลุมบริเวณดินด้านบนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอเวลาอีกสักหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็เราก็มาพลิกกลับกอง แล้วก็ลดน้ำหมัก ไปเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็ได้เนาะ นี่นะคะ เวลาแนนเมื่อกี้เนี้ยลดน้ำใช่ไหม แล้วก็น้ำจากมูลวัวเขาไหลนะคะ แนนก็เลยลาดออก แล้วก็เอาไปลดต้นไม้บริเวณนู้นนะคะ ตอนแรกตั้งใจว่า จะนำน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปวกมาราดนะคะ แล้วลืม ก็เลยเอาไว้พรุ่งนี้ละกัน วันนี้ก็แดดเริ่มร้อนแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำงานแล้วนะคะ แนนจะหมักเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็เราก็มาพลิกกลับกอง แล้วก็ระหว่างหนึ่งเดือนเนี้ย เราก็จะลดด้วยน้ำหมักต่างๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีพอดอแนนจำไม่ได้นะว่าพอดอหนึ่งหรือพอดอสองนะ ช่วยบอกหน่อยนะคะ ที่แบบว่าเอามาลดลาดดินนะคะ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าใครมีพอดอตัวเนี้ย เราก็สามารถเอามาลดลาดดินได้นะคะ ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะจะเป็นพอดอหนึ่ง เพราะว่าแนนเคยเอามา ผสมน้ำนะคะ แล้วก็ลดลาดเนี่ยในกองปุ๋ยหมักอ่ะ ปุ๋ยหมักแล้วก็ดินเหนียวที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เขาจะเปื่อยแล้วก็ยุ่ยมากๆเลยค่ะ ลองดูนะ
พามาอัปเดตแปลงผักนะคะ ที่แนนได้หมักปุ๋ยเอาไว้ ตอนนี้หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ แล้วนี่ก็เป็น กองปุ๋ยหมักในแปลงผัก ที่แนนทำเอาไว้นะคะ ใกล้ๆกัน อันนี้เพิ่งทำได้ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วแนนก็เอากระเจี๊ยบมาปลูกเลย แล้วก็แต่ว่าตอนนี้คือน่าจะโดนความร้อนจากมูลสัตว์อะค่ะ กระเจี๊ยบมันก็เลยแบบดูใบเหลืองๆนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นแปลงที่ทำเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนเศษๆแล้วนะคะ หญ้าขึ้นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ ตรงนี้แนนนำมาปลูกใบแมงลักแล้วนะคะ เริ่มทยอยปลูกแล้ว เดี๋ยวแนนจะให้ดูดิน ดินนะ ดินเขาดีมากๆเลย
นี่นะคะ แกบก็เก่าเปื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้ได้เดือนเศษๆเดือนครึ่งแล้วค่ะ ข้างในก็ย่อยสลายแล้ว แล้วก็จะมีฝัก เอ่อ ตัวต้นนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับฝักคูณนะคะ แต่ไม่ใช่เนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ เขาก็ย่อยยากมาก นี่นะคะ อันนี้ฝักคูณ ฝักคูณก็ยังย่อยง่ายกว่านะคะ ให้ดูดิน ดินนี่คือพร้อมปลูกแล้วนะคะ ร่วนซุยดีมากเลย ก่อนปลูกเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวแนนจะพรวนนะคะ พรวนดินให้รอบ แล้วก็วันนี้ เดี๋ยวแนนจะถางหญ้าตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเมล็ดมาปลูก เพราะว่าตอนนี้ แนนเพาะเมล็ดคะน้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นข้าวโพดนะคะ ไม่รู้ว่าได้พันธุ์มายังไงนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆก็ขึ้นมาเอง สงสัยเป็นพันธุ์ที่แบบว่า ติด ติดมาจาก ดินเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ อันนี้เดือนเศษๆได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะ ถ้าเกิดว่าใครพอมีเวลาก็ทิ้งเอาไว้สักสองเดือนก็ยังได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก่อนที่จะปลูกเนี่ย แนนแนะนำว่าควรที่จะใส่ไตรโครเดอร์มานะคะ หมักเข้าไป สัก สามสี่ วันแล้วค่อยปลูกต้นไม้ก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ เพราะว่าไตรโครเดอร์มาก็จำเป็นมากๆเลยสำหรับ ช่วยในเรื่องของเชื้อราที่จะเกิดกับพืชเราหรือว่าผักที่เราจะปลูกนะคะ
ยังไงอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แนนนะคะสำหรับการฝึกทำสวนในครั้งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย